สวัสดีค่ะ รับคำท้าจากแอนภาวินีนะคะ หรือแอนโพลิติกนะคะ จะนำเงินไปบริจาคให้กับ เบาๆนะ ก็ ขอท้า ค่ะ คิดคิดไม่ออกเดี๋ยวบอกนะคะ
เจ๊ทำอะไรเนี่ย ทำไมเลอะอย่างเงี้ย
เอ้า
เก็บเลยครับ เก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บเลยครับเอาในยืนดูไม่ห้ามกันอ่ะ
เฮ้ยขอโทษเฮ้ย
เก็บเลย
เฮ้ย
เก็บให้เยี่ยมเอาให้เยี่ยม เลอะหมดเอาให้หมดเอาให้หมด เอาใส่กระเป๋าไปใส่กระเป๋า เอากระเป๋าไป หมดยัง เอาให้หมด
ขอท้าพี่แบงค์เทนสาโรจน์นะคะ และขอท้า คุณครูดาริณีชำนาญหมอนะคะ และคนสุดท้ายจิ๋วจิ๋วสิบโปไทยค่ะ กล้าหรือเปล่า ช่วยกันทำบุญนะคะ